นิชา
อ๋อ
เหมือนพี่เอิญไหมคะเนี่ยพี่เอิญก็มีชื่อสองพยางค์
ใช่แล้วค่ะ จริงๆเราพี่ชื่อเอิญค่ะ แต่ว่าชื่อจริงพี่วชิราพรพี่เลยชื่อเอิญชีค่ะ สวัสดีค่ะเอิญชีนะคะ ตาบอดที่สุดอ่ะ มาคนที่สองนะคะน้องมีนน้องมีน
เอ่อ ชื่อที่มาของชื่อใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอ่อคือว่าที่บ้านหนูมีพี่สาวค่ะ แล้วก็คุณแม่เขาเป็นชื่อธีมใต้ท้องทะเลอะค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็ชื่อมีนมาในภาษาบาลีมันแปลว่าปลาค่ะ
โอ้
ใช่ก็ถ้าใครไปมีนบุรีก็จะเห็นรูปปั้นปลาใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
เป็นธีมท้องทะเล
อุ้ยมีความลงความหมายนะ เป็นธีมใต้ท้องทะเล หรือจริงๆพ่อน้องคืออัลฟาแมน
อุ้ยรู้ได้ไงคะ
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
อุ้ย เคยเจอพี่หรือเปล่าจริงๆพี่เป็นนางเงือก
เฮ้ย
ไม่เจอ
ไม่เจอหินค่ะอย่ามาแอป อ่ะ คนต่อไปค่ะน้องมิลิน
ชื่อมิลินนะคะแบบที่มายังแบบไม่ได้ทราบชัดเจนแต่ว่าความหมายของชื่อมิลินนะคะแปลว่ามหาสมุทร
อ่า
อ่าหนูก็เลยแบบใจกว้างดังมหาสมุทรไง
เอ้ยถูกเพราะคนชื่อมิลินนี้เขาสวยทุกคนนะ ถูกต้องใจกว้างดังมหาสมุทรเลย เยี่ยมมากอ่ะน้องคนต่อไปค่ะน้องเมล
ค่ะก็ชื่อเมลนะคะ หนูก็เคยถามแม่ว่าทำไมต้องชื่อเมล แม่ก็บอกว่า คือมันแค่คล้องจองกับพี่สาวหนูสองคนเฉยๆค่ะ แบบเอามาทุกคน ใช่ แค่นี้เลยค่ะ
อ่าตอนแรกนึกว่าแบบว่าพ่อทักมาจีบด้วย mailbox อะไรแบบนี้ไงก็เลยตั้งชื่อลูกว่าเมลอะไรอย่างเงี้ยโคตรโคตรแก่เลยเหรออะไรอะ ก็แก่ไปว่าถ้าแก่ไปว่ารู้เนี่ยเราก็แก่ไปด้วยกัน อ่าสุดยอดก็คือคล้องจองกับพี่น้องใช่ไหม
พี่น้องพี่น้อง น้อง
เยี่ยมเลยอ่ะน้องคนสุดท้ายค่ะน้องการ์ตูนหนูชอบดูการ์แม่หนูต้องชอบดูการ์ตูนแน่ๆใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอไม่รู้ที่มาเลยเหรอ
ก็ ครอบครัวหนูอะเหมือนแบบเขาจะแบบชื่อต่อเต่ากันอย่างนี้ค่ะก็เลยแบบ
อ่า
แม่อาจจะคิดไม่ออกก็เลยการ์ตูนละกันเหมือนเดาอนาคตว่าโตมาหนูจะติดการ์ตูนอะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วโตมาติดการ์ตูนจริงๆเหรอคะ
ติดค่ะ
อุ้ย
ดูเรื่องอะไรอ่ะ หนูชอบดูอนิเมะค่ะชอบดูแบบ
อุ้ย
ตอนนี้ชอบดูไฮคิว
โอ้สุดยอด
วอลเลย์บอลใช่ไหมวอลเลย์บอล ใช่เอ้ย
เอ้ยใช่
ใช่
ใช่ เอ้ยจริงๆมีอีกหนึ่งคำถามอยากถามเด็กๆว่า คือมีเพลงอะไรที่หนูอยากเต้นไหมแบบชอบใน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หรือว่า ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็ได้ใน โฟร์ตี้เอท Thailand หรือ โฟร์ตี้เอท แบบทั่วประเทศเลยก็ได้ เอ้ยทั่วโลกเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามีเพลงที่ชอบใน
เพลงที่ชอบของสี่สิบแปด
วงนี้ไหม
Group
ใช่ ให้น้องมิลินตอบก่อนเลยสุ่มนะเมื่อกี้สุ่ม
สุ่มแบบใหม่มาก
อย่างนี้เลยอ่ะ
อ่ะ
เพลงที่ชอบนะคะต้องเป็นคุกกี้เสี่ยงทาย
อ่า
นี่ ใช่เพราะว่าเพลงแบบมีความสดใสใช่สดใสมากๆแบบว่าแค่ฟังก็คือโลกเป็นสีชมพูเลยค่ะ
อ่าอุ๊ยขอถามบ้างได้ไหมว่า เห็นกุกเมื่อกี้เขาโดนถามว่าหนูอะไรนะมีความแบบน่ารักหรือความเท่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งปะ
บี ที เอ็น ไฟว์ ป่ะเขาถาม
เออใช่ใช่ใช่
เอ้ยถามน้องๆรู้จัก บี ที เอ็น ไฟว์ ไหมคะ เออเอ้ยมีใครเคยไปดู stage ของเราไหม ไม่เป็นไรเคยไปดูโรดโชว์แน่นอน
เฮ้ยแต่ว่าใครเคยร่วมอีเวนต์ของบี
ใช่
เอ็น เค ไหม ไหนเอาหนูหนูมิลินก่อนหนูมิลินเอ้ยหลายคำถามแล้วเริ่มงงแล้ว
ไปทีละอย่างไปทีละอย่าง
เอาอีเวนต์อีเวนต์ของ บี เอ็น เค เคยไปร่วมไหม
เคยแบบไปดูโรดโชว์อะไร
โอ้ยจริงเหรอคะที่ไหนที่ไหน
เอ้ยเห็นไหมล่ะ
อืมเมื่อนานมาแล้วค่ะ
อ่าไปดูใครไปดูใคร
นี่
ตอนนั้นน่าจะไป ล่าสุดเลยคือไปดูน่าจะพี่โมเน่
อ่าถ้าตอบไปดูพี่พี่จะไปยัดใต้โต๊ะให้เลย
อ่า
ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกไปดูพี่โมเน่โอเคหนูล่ะคะเคยไปไหมเอ่ย
เคยไปแข่ง Kiss Me Dancing Contest ค่ะ
โอ้
ใช่เพลง
อ่าก็เลยได้ไปอยู่ใน เอ็ม วี ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ไป Random Dance ค่ะใช่ครั้งล่าสุด
อ่า โอ้สุดยอดของ Rumor ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยอ่ะน้องการ์ตูนล่ะคะ
ก็เคยดูโรดโชว์อยู่ค่ะแต่แบบนานมากช่วงเพลงจาบาจาเลยค่ะ
นานมาก โอ้โหเชื่อว่าทุกคนน่าจะทันนะคะ ไม่ทัน โกหก นานมากแล้วเนาะจาบาจาตอนนั้นพี่ก็ไม่ทันเหมือนกัน
ตอนนั้นหนูน่าจะยังไม่เข้าวงเลยจ้ะบาจาใช่ปะเรายังไม่เข้าวง
ใช่ หนูเราด้วย
เรา
ใช่น่าจะยังไม่เข้ามา
อาจจะใช่
อ่ะน้องมีนนะคะ
หนูยังไม่เคยไปค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ชอบดูใน
ยังไม่เคยไป
YouTube มากกว่า
อ่าใน YouTube ดูอะไรบ้าง
อุ้ยดูหลาย stage เลยค่ะ
อืม
ชอบชอบ
ดูออกนะคะ
ดูออก
นะคะ Channel
รายการใหม่นะคะ อ่ะแล้วหนู
ใช่ หนูก็เป็นทีมหน้าจอเหมือนกัน
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะดูแบบ YouTube TikTok อะไรอย่างนี้นะคะ Channel หนูก็
หนูก็ดูเหรอคะ
ดูนะคะ
อืมชอบคอนเทนต์ไหนบอกมาเลย
ดูพี่ภูพี่พี
เยอะมากส่วนใหญ่หนูชอบดูพี่ปู่ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
อ๋อชอบดูพี่ไปเที่ยว
เออ in the city หรือเปล่า
น่าจะใช
อ่าประมาณนั้น
่ แล้วเมื่อกี้มันมีคำถามอะไรอีกนะ
นี่นะคะ อุ้ยเมื่อกี้พี่ยิงมาเยอะ